สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ ป้อนข้าวลูก เพิ่งตื่น เพิ่งส่างข้าวส่างไข้แต่ ยังไม่หายดี วันนี้กินโจ๊กนะคะ กับแครอทต้มค่ะ What you like? มีผื่นแดงขึ้นนะคะ ตามตัวตามหน้า พ่อเขาบอกว่าอาจจะแพ้ แพ้แป้งเหมือนเขา เราก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าวันก่อนนี้ซื้อซื้อแป้ง ซื้อ snack สำหรับเด็กให้กิน แล้วมันมีมีแป้ง มีส่วนส่วนผสมของแป้ง เขาอาจจะแพ้ แต่ไม่รู้มันอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้ เพราะวันก่อนก่อนที่จะมีผื่นขึ้น มีอาการไข้ ตัวร้อนมาก ร้อนมันร้อนเป็นไฟเลยค่ะ สองวัน มีมี มีไข้ขึ้นสูงสองวัน พออีกวันหนึ่งไม่มีไข้ ไม่มีไข้วันหนึ่งแต่ซึมซึม พอวันที่สี่ผื่นขึ้น แล้วก็ในวันที่ห้า ผื่นเริ่มจางลงแต่ว่ายังมีอยู่ Good girl. Yes. Good girl. วันนี้กินโจ๊กแซลมอน อุ๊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  ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่นะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่และไม่อยู่ <laughs> บางคนเขาก็เลิกอ่ะบางคนบางคนเขาก็เลิกเลิกตามติดตามเราแล้วนะคะ อันซับไปแล้ว <laughs> ไปไหนแล้วไม่รู้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ทั้ง คุณ นิกกี้ เอ๊ะเขาไม่ให้เรียกนิกกี้ เพื่อน อ่ะเรียกเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะคะ ชื่อนิกกี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ป้าหนุ่ยขอบคุณค่ะ พี่ พี่เล็กขอบคุณมากนะคะ ก็ ยายตะ ชนบท พี่ให้เรียกยังไงดีชื่อเรียกยายแปลว่าพี่นะคะใช่ไหมภาษาอีสานเรียกยายยายยายนะคะ ขออนุญาตเรียกยายอะ เพราะว่าเข้าใจว่าเป็นเป็นพี่นะ ขอบคุณนะคะที่แวะเวียนเข้ามานะคะ ทักทายขอบคุณมากนะคะยาย <laughs> ยายก็เป็นคนคุยสนุก ชอบดูแล้วสบายใจดี แล้วก็ขอบคุณใครอีกนะเดี๋ยว ต้องไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่อง มาดู โทษทีนะเพื่อนๆ เอ๊ะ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  Don't do that. Make it dirty or dirty. Why you do that? แต่เขาเขาลูกเรานี่เขาเขาถึงเป็นไข้แต่ว่าเขากินเก่งนะยังกินเท่าเดิมนะยังไม่ไม่มีอาการเบื่ออาหารหรือยังไงนะ แค่เวลาเขาตัวร้อนเขาจะไม่สบายตัวตอนเช้าเช้าตอนช่วงตีสามตีสี่อะ ตัวร้อนมากไม่เคยเป็นมาก่อนเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ Thaila ป่วยนะเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยค่ะ โอเค ไม่เคยเห็นลูกป่วยเป็นครั้งแรก ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเกือบเก้าเดือนแล้วเพิ่งจะป่วยเป็นครั้งแรกนะคะ Good. I take a break for you. Yes. ต้องดูตามข้อความนะคะว่ามีเพื่อนคนไหนบ้าง อ๋อขอบคุณสาวเขมรบุรีรัมย์นะคะขอบคุณนะคะที่ ติดตามอย่างดี ขอบคุณมากนะคะได้ข่าวว่ากลับอังกฤษกลับมาจากอังกฤษแล้ว ขอบคุณ คุณมายาต่างบ้านเมืองเกิดนะคะ อ่าแล้วก็ขอบคุณ ชื่ออะไรไม่รู้น้องคนนี้เขาทำช่องเหมือนกันนะคะ ช่องเขาคนตามเยอะด้วยเขาทำวิดีโอสวยด้วยนะน้องคนนี้ ชื่อ Fly Away Fly Away Like a Bird Dable Fly Away Like a Bird Dable นะชื่อช่องยาวมากน้องน้องคนนี้นะคะขอบคุณมากนะคะน้องคนนี้เขาจะตามมาเป็น ก็ตามมานานเหมือนกันพอสมควรแล้วก็ ขอบคุณ น้องต้นปาล์มนะคะน้องต้นปาล์มจาก ต้นปาล์มคิดคิสเพลคิดเพลนะคะ คิสมีเอสนะคะ เข้าเข้ามาใหม่นะคะ ติดตามใหม่ แล้วก็มาใหม่คือร้องน้องเรดเมเปิลนะคะ ไม่รู้ชื่ออะไร ขอบคุณมากนะคะน้อง ขอบคุณนิกกี้นะ นิกกี้อีวิง <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เล็ก ขอบคุณแนนซี่หนูแดงนะ กรุงปารีส ใครอยากติดตามความสวยงามของเมืองปารีส ก็ช่องนี้นะคะ ช่องพี่แนนซี่หนูแดงณกรุงปารีสนะคะ ขอบคุณพี่พี่แนนมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ช่างทอง ไม่รู้พี่ไม่รู้เขาอายุเท่าอายุเท่าไหร่นะ ขอบคุณคุณช่างทองนะคะ ช่างทองจักรจันทร์